สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว พัดลมไอเย็นนะครับ นี่ก็คืออุณหภูมิบ้านเรา ตอนนี้นะครับก็คือหมายถึงเป็นอุณหภูมิภายนอกนะครับ ที่อยู่ ข้างนอกบ้านนะครับ เห็นไหมครับว่ามันสูงขนาดไหน ขนาดไม่ได้ตากแดดนะเนี่ย สี่สิบสี่จุดสอง แล้วขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ทีเนี้ยจะมาทดสอบว่าไอ้พัดลมไอเย็นเนี่ย มันลดได้ถึง กี่องศา เขาบอกโฆษณาไว้ สิบห้า องศาใช่ไหม อ่ะ สูงสุด สิบห้า องศา ผมจะเปิดโหมดคูลนะครับ แล้วก็ลองวัดดู ว่ามันจะเย็นลงแบบทันใจจริงๆหรือเปล่า ต้องรอให้คูลแพดมันชุ่มน้ำทั้งสามด้านก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิด สององศาแล้วนะครับ ลงมาสององศาแล้ว ตอนนี้ผมนั่งอยู่หน้าพัดลมรู้สึกเย็นมาก อย่างที่บอกนะครับว่า ไอ้ที่วัดตัวเนี้ยมัน มันลงช้า ถ้าเป็นแบบวัดได้เลยก็อาจจะเร็วกว่านี้นะครับ เวลาก็สิบโมงพอดีนะครับ ร้อนมากๆ พอดีอุณหภูมิในบ้านมันจะแค่สามสิบกว่าเอง ก็เลยลองวัดข้างนอกดู โอ้โห แม่ง สี่สิบ สี่สิบสี่นะเมื่อกี้ แล้วยังขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ ผมเอามาจ่อไอเย็นก่อนนะครับ ก็ลงไปสี่องศาแล้ว สี่องศาแล้วนะครับ ห้าองศาแล้วนะครับ บางคนที่แบบ ไปทำธุระข้างนอกอ่ะจะรู้เลยว่ามันร้อนแค่ไหน พวกขี่มอไซค์พวก หรือพวกแบบไปทำธุระแบบ ที่ต้องลงจากรถ อ่าลงไปห้าองศาแล้วนะครับ มันมันก็ลงเรื่อยๆนะเท่าที่ดู ยังไม่สุดนะครับยังไม่สุด หกองศาแล้วนะครับ นี่ก็คือ บางคนอาจจะบอกว่าเอ้าทำไมมันลดได้แค่นิดเดียว ไอตอนที่ไอคูไอ masterkool มันวัดอะ มันวัดกลางแดดนะครับผมบอกก่อน ก็เลยไม่แปลกนะครับที่มันจะลงถึงสิบห้าองศา แต่ก็ ถ้าเป็นกลางแจ้งจริงๆ ตามพวกร้านกาแฟหรืออะไรเงี้ย มันเหมาะมากนะครับที่จะเอาไป ทำความเย็นให้ลูกค้าเราเพราะว่า อย่างน้อยๆอ่ะมันก็ลดไปได้ต้องเป็นสิบองศาจริงปะล่ะ ก็ทำให้เขานั่งจิบกาแฟได้แบบเย็นสบายใจโดยไม่ต้อง โดนแอร์นะครับ ไม่ต้องอยู่ในห้องแอร์ เท่าไหร่แล้วเนี่ย เจ็ดใช่ไหมเจ็ดองศา ลงไปเจ็ดองศาแล้วนะครับ จะต้องรอหน่อยนึงนะครับเพราะว่า มันจะลงทีละหนึ่งทีละนิดทีละนิดมันไม่ได้ลงทีเดียว เพราะว่าไอ้เครื่องวัดมันช้า ถ้าเป็นเครื่องวัดแบบเร็วๆก็คือ จ่อปุ๊บรู้ผลเลยว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ ลงไปเก้าองศาแล้วนะครับ ยังลงเรื่อยๆนะครับยังลงเรื่อยๆ เอาเป็นว่าถ้าเราร้อนๆมาเนี่ยมานั่งหน้าตัวเนี้ย มันเย็นมันเย็นใจมันเย็นสบายกายครับแบบ แล้วก็ หายเหนื่อยนะครับ ไปเล่นกีฬาเล่นอะไรแล้วก็มาตากพัดลมอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็ที่ผมชอบอย่างที่บอกก็คือไอ้บานสวิงเนี่ยมัน ปรับลงปรับขึ้นได้ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเวลาเรามายืนอะ อย่างเราอยู่อย่างเงี้ย เราอยู่อย่างเงี้ยก็โดนขาส่วนเรายืนตรงนี้ขึ้นขึ้นก็คือยืนหน้าพัดลมเลยอะ ไอเนี่ยก็เป่าไปถึงหัวก็คือมันถึงถึงขาถึงหัวเลยนะครับ เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆ เท่าไหร่แล้ววะสิบ โอ้โหถึงสิบองศาแล้วนะครับ ถึงแล้วถึงแล้ว ถ้าแม่งลงถึงยี่สิบเก้านี่สิบห้าองศาจริงๆนะครับ แต่ก็คือพัดลมตัวนี้มันโฆษณาไว้ว่า ห้าถึงสิบห้านะครับก็คือมันจะลงได้ตั้งแต่ห้าถึงสิบห้า ตอนนี้นั่งหน้าลมเย็นมากนะครับ ไม่ต้องพึ่งน้ำแข็งเลยเพราะว่าอากาศข้างนอกมันร้อนอยู่แล้วเรามาเจอ ลมเย็นๆเราก็ต้อง เย็นเป็นธรรมดานะ เห็นไหมครับว่ากระดาษชุ่มน้ำเลยปกติมันจะแห้งแล้วก็จะด้านๆนะอันนี้เงาวับ สิบเอ็ดองศาแล้วนะครับ ตอนนี้ ตรงรูป ข้างบน ไม่มีไม่มีแสงแดดแล้วตอนแรกมีรูปแดดอยู่นะครับตอนนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่ามันวัดจากความชื้นนี่นะครับ ถ้าขึ้นถึงเจ็ดสิบห้าก็คือ ฝนตกนะครับ อืม เริ่มรู้สึกมันจะเริ่มลงยาก โหแต่ขนาดนี้ก็ถือว่าลง ลงมาแบบสุดๆเลยอะ สิบเอ็ดองศา แต่ตอนนี้มือผมเย็นมากนะ เพราะผมมาไว้หน้าพัดลมเนี่ย รู้สึกว่ามันไม่มีเหงื่อไม่มีอะไรเลย ทั้งที่อากาศโคตรจะร้อนเลยนะครับ แต่ถ้าถ้าพ้นลมออกมาเนี่ย ตอนที่ไม่โดนลมมันจะมีนะครับ ก็เดี๋ยวสต็อปคลิปไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวพออุณหภูมิมันหยุดลงแล้วผมจะถ่ายให้ดูใหม่ว่าสุดเท่าไหร่นะครับ ความชื้นตอนนี้ มากกว่าฝนตกอีกนะครับ ก็คือประมาณฝนตก สามสิบเอ็ดจุดห้า แล้ว จาก สี่สิบสี่ นะครับ จาก สี่สิบสี่ ลงมา สิบสาม เขาเรียกว่าอุณหภูมิลงมา สิบสาม องศานะครับ ตอนนี้ก็คือ สามสิบจุดเจ็ด แล้วนะครับ สามสิบจุดห้า แล้ว สามสิบจุดหนึ่ง โอเคก็ใช้ได้ ของอย่างนี้มันต้องพิสูจน์ โฆษณาไม่ได้เกินจริงนะครับ มันลดได้จริงๆ แต่แต่คุณก็ต้องอยู่ในที่ที่มันร้อนมากๆเหมือนกัน แต่มันจะช่วยให้เราเย็นก็แค่นั้นเอง ถ้าเราไปอยู่ในห้องที่เย็นอยู่แล้ว มันก็อาจจะช่วยได้ไม่มาก แต่ว่า เท่าที่ผมเคยลองเอาไปเปิดในห้องแอร์ เปิดแอร์สักยี่สิบแปดอย่างเงี้ย แต่พัดลมไอ้เนี่ยมันปล่อยออกมายี่สิบห้า คือมันเย็นลงแน่นอน คือลมในห้องยังไม่ทันถึงยี่สิบแปดดีเลย ลมนี้มันปล่อยออกมายี่สิบห้าแล้วอะ แต่ก็ยังว่านะมันเพิ่มความชื้นเนาะ ไอ้พัดลมนั้นเพิ่มความชื้น ใช้ในห้องปิด ความชื้นก็เยอะขึ้น แต่ถ้าเรามีแอร์ใช้ดูดความชื้นเนี่ย ก็ดีนะ ทำให้แอร์เย็นเร็วขึ้นอ่ะ อืม โอเค จากสามสี่เหลือยี่สิบเก้า สิบห้าองศาจริงๆนะครับ เขาไม่ได้โม้นะครับ สิบห้าองศา ก็เท่าที่ทดสอบนะ จากในบ้านนะมันก็ลดแค่นี้ เก้า แต่ถ้าใส่แอร์ แค่นี้นะ ถือว่าใช้ได้ แค่นี้ผมก็นอนหลับนิ่งๆเลยแล้วว่านอนสบาย นอนกลางวันอย่างเงี้ย ร้อนๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวอยู่ โอเคครับ สวัสดีครับ